สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ Become A Legend WezixJr ซีซั่นที่ สอง ครับ อี พี นี้เข้าสู่ อี พี ที่ เจ็ด แล้วครับ โอ้โห หลังจากเราหายไปกันค่อนข้างที่จะนานมากๆครับ เพราะว่ามีคอนเทนต์ฟุตบอลโลก คอนเทนต์ เอ เอฟ เอฟ อาเซียนครับเข้ามานี่ก็ทำให้แอดได้แบ่งเวลาไปทำตรงนั้นก่อน ทำให้ซีรีส์หลักของเรา สอง ซีรีส์ทั้ง Master League คุมทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ด และ Become A Legend WezixJr แอดก็ได้พักไว้มาถึงเวลาของเราแล้ว กลับมาลุยกันต่อเลยล่ะครับ เดี๋ยวเรามาทวนกันหน่อยครับ อี พี ที่ผ่านมาเราเจอกับใครมาแล้วเราชนะใครมา ซึ่งในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League มันก็ยังอยู่ในรอบแบ่งกลุ่มแล้วเนาะ นัดล่าสุดเราชนะคิดฉีมาได้บุกไปชนะด้วยนะ และก็เกมต่อมาครับ โอ้โห เป็นบิ๊กแมตช์ของไทยลีก matchday ที่ สี่ บุรีรัมย์เปิดบ้านชนะ บี จี ปทุมยูไนเต็ดได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ซึ่ง อี พี เนี่ย เราก็ต้องเจองานหนักอีก เช่นเคยครับ เป็น matchday ที่ ห้า กับ matchday ที่ หก ในเกมไทยลีก บุกไปเยือนชลบุรี เอฟ ซี และเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมเก่าของน้องวีซิครับ ราชบุรี เอฟ ซี ล่ะครับ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจทั้งสองเกมครับ ซึ่งต้นปีเนี่ยน่าจะจบแน่นอนเนาะ แอดก็จะพยายามเร่งให้มันจบต้นปีนะ เพราะว่าในช่วงเดือนกุมภาแอดก็จะมีภารกิจในการ รับปริญญาล่ะครับ ช่วงนั้นก็น่าจะหายหน้าหายตาไปพักนึงนะ แต่ว่าแอดก็จะพยายามทำสองซีรีส์เนี่ยให้มันเสร็จล่ะครับ เดี๋ยวแอดจบภารกิจทุกอย่าง เดี๋ยวเรามาเริ่มโปรเจกต์ใหม่กัน เดี๋ยวก็มาโหวตจากเพื่อนๆนี่แหละว่าเราจะทำอะไรกันต่อดีล่ะครับ เพราะว่าคอนเทนต์มันมีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ซึ่งไอเกมวันนี้กับชลบุรี เอฟ ซี อ่ะเขาก็ให้เราเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องเลยล่ะครับ ถือว่าการที่เราย้ายมาบุรีรัมย์ในรอบเนี่ยเขามั่นใจในตัว วี ซิก จริงๆครับ ให้เป็นตัวจริงเกือบทุกนัดเลยนะ ก็โค้ชของเราครับ มาซาตาอิชิอิก็ออกมาพูดว่าเราต้องจับตาชลบุรีเอาไว้นะ เพราะว่าชลบุรีนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน แต่ว่าอันดับของชลบุรีเนี่ยแข่งไปสี่แพ้ไปสามเสมอหนึ่งนะมันยังไม่ชนะใครเลยนะชลบุรีเนี่ย แต่เวลาเจอกันก็ถือว่าเป็นทีมที่ ประมาทไม่ได้นะ ขณะที่บุรีรัมย์อ่ะชนะทั้งสี่นัดเลยนะครับ และเสียไปเพียงสามประตูเท่านั้นนะโอเค มีอีกหนึ่งเรื่องที่แอดจะมาแจ้งใน อี พี นี้คือเรื่องมุมกล้องครับ เวลาแอดเปลี่ยนเป็นมุมกล้องนักเตะก็มีเพื่อนส่วนหนึ่งดูแล้วเวียนหัวอะไรประมาณเนี้ยแอดก็เห็นใจเพื่อนส่วนนั้นเหมือนกัน พอเวลาแอดเปลี่ยนเป็นมุมกล้องมุมสูงเพื่อที่จะให้ เพื่อนๆที่เวียนหัวดูได้ เพื่อนที่ชอบมุมกล้องนักเตะก็เหมือนแบบไม่ค่อยอินอะไรเงี้ย เอาอย่างนี้แล้วกันนะ อี พี นี้แอดจะเล่นสองแมตช์ แมตช์แรกแอดจะใช้เป็นมุมกล้องนักเตะแมตช์ที่สองแอดจะใช้มุมกล้องมุมสูงที่เราเคยสลับกันใช้ เพื่อนๆดูจาก อี พี นี้ปุ๊บเดี๋ยวแอด จะเปิดโหวตในแถบชุมชนแล้วกันว่าจะเอามุมกล้องไหนสำหรับซีรีส์นะสำหรับซีรีส์นี้นะซีรีส์ Master League ไม่เกี่ยวนะครับก็ถือว่าโหวตกันมาแล้วกันเดี๋ยวแอดจะยึดโหวตโหวตนั้นนะเป็นหลักเลยแล้วกันเนาะถือว่าโหวตมารอบนึงแล้วแหละแต่มันก็ยังมีเพื่อนๆส่วนหนึ่งที่ ยังไม่ค่อยที่จะอันนี้สักเท่าไหร่อะเนาะแต่ว่าเขาเนี่ยแหละแอดจะยึดโหวตนี้เป็นหลักแล้วนะมาครับเกมกับชลบุรีเข้าสู่การแข่งขันเลยดีกว่าครับวันนี้เรามาเยือนเขาเดี๋ยวไปชุดดำก็ได้ครับตัดกันดีโอเคไปดูแผนของอาจารย์มาซาตาดะอิชิอิซะหน่อย โอ้เขาใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ใช้สุภชัยเป็นหน้าต่ำสุพนัทหน้าเป้าปีกซ้าย วีซิก ปีกขวาโบลิงกิก็ถือว่าชุดใหญ่เลยครับในการมาเยือนชลบุรีในวันนี้และชลบุรีเขาก็มาในแผน สี่ สาม สาม นะถือว่าน่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ยเกมไฮลักรีโวไทยลีกบิ๊กแมตช์ระหว่างชลบุรี เอฟ ซี กับ BuriramUnited ครับ Let's go วันนี้มากันที่บ้านของชลบุรีครับชลบุรี ยู ที เอ Stadium แล้วครับ มาวันนี้ เป็นเกมไทยลีกบิ๊กแมตช์ครับในซีรีส์ของ Become A Legend WezixJr เนี่ย มันก็ยังเป็นช่วงของต้นซีซั่นแหละครับ แต่สำหรับ Master League บี จี เนี่ยก็ใกล้แล้วครับใกล้ที่จะได้บทสรุปขึ้นทุกทีนะ ก็เป็นรายการ เอ เอฟ ซี นี่แหละที่แอดหมายมั่นปั้นมือแต่ก่อนจะไป พูดถึงซีรีส์นั้นเรามาทำซีรีส์นี้กันก่อนละกัน Become Legend WezixJr ละเนาะตอนนี้เราก็อยู่กับ BuriramUnited ละครับในอนาคตเนี่ยแอดก็คิดว่า ถ้าน้องฟอร์มดีมากๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจลีกของญี่ปุ่นมันก็สานต่อได้นะหรือว่าจะไปที่ต่างประเทศเลยอังกฤษเยอรมันสเปนอะไรก็ได้ล่ะครับถือว่าถ้าฟอร์มดีนะ อาจจะไปสานต่อในฟีฟ่ายี่สิบสามก็ได้ครับเพราะว่าตัวเกมแอดมีแล้วมา มาดูเกมวันนี้กันก่อนละเนาะซึ่งชลบุรีเขาก็จัดเต็มเหมือนกันนะหน้าคู่นี้ก็ใช้เดนิสมูริโลแล้วก็ยูบิยองซูเลยนะครับ ก็ถือว่า เป็นทีมที่ประมาทไม่ได้แล้วชลบุรีเนี่ยเขามีหน้าเป้าสองคนที่สุดคมเลยแต่ในส่วนของบุรีรัมย์ของเราเนี่ยก็ถือว่าแก่งทั่วแผ่นนะ โอ้โหถือว่าดีทุกตำแหน่งแหละครับเกมวันนี้ จัดเต็มแล้วครับ วันนี้โกอุ้มก็ได้ลงด้วยนะถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในทีมครับแล้ว WezixJr ก็ยึดตำแหน่งปีกซ้ายตัวจริงของทีมไปเลยล่ะครับมาเกมใกล้ที่จะเริ่มแล้วครับ มาครับเกมเริ่มครับอย่างที่เราพูดไว้ครับมาปรับมุมกล้องก่อนละกันเอาเป็นตอนแรกเป็นมุมกล้องถ่ายทอดสดนะที่เราเรียกว่ามุมสูงเนี่ยแต่เกมนี้ก็เหมือนที่พูดไว้ครับจะเป็นมุมกล้องนักเตะละเนาะโอเค เพื่อนๆโอเคมุมกล้องไหนไปโหวตที่แถบชุมชนกันได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวไปชมเกมกันเลย กิติพงษ์แสนสนิทครอสมาจังหวะนี้ต้องดักครับมูริโลเกือบยิงได้มาอีกแล้วครับเดนิสมูริโลจัง กระแทกโอ้โหเขาฉีดกระแทกได้สวยแล้วโต้กลับครับ ทิ้งไปฝั่งขวาจังหวะนี้ก็มีกฤษดากาแมนดักอยู่ครับถือว่าเริ่มเกมมาได้ดีเลยนะชลบุรีเนี่ย จังหวะนี้โอ้โหพรรษาล้นไปถึงอามาดูออสตาล่าครับ ยังได้บอลไม่เท่าไหร่เองนะสำหรับวีซิกเนี่ย สุมัญญา สุมัญญาคืนไปที่อภิสิทธิ์ สุมัญญาพิงสุมัญญาพิงแล้ว หนี โอ้ดักได้สวยครับโอเคเป็นบอลโต้กลับของบุรีรัมย์อีกหนึ่งครั้งครับสุพนัทวีซิกพยายามหาช่องครับบูลิงกิขอได้ไหมโอ้โหบูลิงกิคืนแบบนี้ไม่ดีเลยครับโอ้โหจ่ายเสีย แต่จังหวะนี้ก็ยังไงเป็นบอลของชลบุรียูบิยองซู ออกไปที่ธนเศรษฐ์ ธนเศรษฐ์ยกจังหวะนี้ถึงไม้ออตตาล่ายังหม่งตั้งมาได้ครับ โอ้เป็นบอลของชลบุรียาวเหมือนกันนะครับอภิสิทธิ์ ธนเศรษฐ์ยูยูโอ้โหแล้วยิงติดเซฟอุ้ยแล้วจังหวะนี้เคี่ยวไปได้เกือบโดนซ้ำแล้วครับ โอ้ยเริ่มเกมมา มาดีมากครับชลบุรี ต้องรวบรวมสมาธินะเป็นทุ่มของชลบุรีจ่ายจังหวะนี้ไม่ดีแล้วครับเคลียร์ออกมาได้ สุภชัยพัก แทบไม่ได้บอลเลยครับวีซิกช่วงครึ่งแรก ยกมาจังหวะนี้ก็เสียอีกแล้วครับโอ้โหบอลทิ้งของบุรีรัมย์วันนี้ไม่แม่นเลยครับ เอาจ่ายสวย วีซิกไหลช่องนี้ ก็ไม่ถึงสุพนัทเขาเคลียร์มาได้ก็ยังเป็นบอลของบุรีรัมย์เขาชีส ธีรทร โยกมาอยู่ตรงกลางครับสำหรับวีซิกโดนลุมครับเขาชีสโดนลุมขึ้นไปก่อนครับโอเค เซตเกมให้ได้นะ พรรษา ยกไปโอ้โหนี่ครับอิชิอิวันนี้มาบอลโยนะแล้วมันเสียหลายจังหวะแล้วครับ โอ้โอกาสยิงยังไม่มีเลยครับสำหรับบุรีรัมย์เนี่ย โบลิงกิ โจนาธานโบลิงกิฝั่งขวาของบุรีรัมย์ ตัดเข้าในแล้วให้มาที่สุพนัทโอ้โหไม่ถึงครับ นี่แหละครับเขามีกฤษดากาแมนที่คอยดักจังหวะอยู่นะแล้วเป็นบอลของชลบุรีนาทีที่สามสิบแปดแล้วล่ะครับ ก็ใกล้ที่จะจบครึ่งแรกนี่ยังไม่มีโอกาสจะๆเลยนะแล้วจ่ายจังหวะนี้ไปติดกันเองอีก โอ้วันนี้ ถือว่าล้างสนามมาพอสมควรนะสำหรับซีรีส์ทั้งสองซีรีส์เลยก็ต้องมาปรับตัวกันแล้วครับมาวีซิกได้บอลแล้วฝั่งซ้ายว่ายังไงมีเพื่อนฉีกครับสุพนัท ตัดเข้าในเลยครับเจ้านี้ ว่าอย่างไรสุพนัท ยึกยักยึกยักอยู่คืนไป มาชิงกันได้ครับวีซิก วีซิกเรามีสุพนัทเกือบยาวจะจ่ายให้โบลิงกี้ก็ไม่ถึงนะครับโอ้โหเสียครับจังหวะนี้ อภิสิทธิ์ให้ไปที่ยูบิยองซูแทงไปที่เดนิสมูริโลโตกับของชลบุรีมาแล้วครับสุมัญญาให้เดนิส เดนิสมูริโลธนเศรษฐ์จ่ายไปติดวีซิกโอเคเป็นทุ่มของชลบุรีโอ้ก็จบครึ่งแรกเลยครับ โอ้โหโอกาสยังไม่ค่อยมีเลยนะมีโอกาสโดนเปลี่ยนตัวนะครับช่วงครึ่งหลังเนี่ยมาเดี๋ยวไปชมครึ่งหลังกันต่อครับ มาครับชมเกมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ หาช่องครับวีซิก วันนี้โอกาสน้อยมากครับ ครอสไปเนี่ยแหละครับบอลยาวของบุรีรัมย์ใช้ไม่ค่อยได้เลยนะวันนี้ถือว่าน่าจะวางแผนว่าผิดแล้วครับอาจารย์อิชิอิเป็นบอลของชลบุรีอีกแล้วออตตาล่ายกมาดานิโลพักเจ้านี้ยังไงดานิโล แล้วธนาเศรษฐ์ยิงติดเซฟโอ้โหนี่แหละครับจวนจะโดนครับบุรีรัมย์ ถือว่าโอกาสของชลบุรีโอ้โหเปิดไปฉลับด้วยครับแล้วเข้าทางดานิโลพักได้ครับแกตัวใหญ่นะพักบอลดีแล้วไหลให้ธนาเศรษฐ์จับแล้วยิงยังดีครับศิวรักษ์ยังเซฟได้ตรงนี้เป็นเตะมุมที่สุมัญญาปุริสาย สุมัญญาเปิดมาเจ้านี้แล้วยังไงเนี่ยมุมกล้องเนี่ยมันจะมองยากหน่อยนะ มันมองไม่ค่อยเห็นบอลละครับ นพดล เราก็ต้องไปช่วย เมืองไขว้หลอกได้ธนเศรษฐ์ลุมสองคนเข้าชีสยังจิ้มไม่ได้นพนนท์เปิดมาเอ้า โอ้กลายเป็นว่าเขาให้ฟาวย้อนหลังแล้วครับมีโอกาสโดนเปลี่ยนนะครับสำหรับวีซิกเนี่ย เขาชิสครับไปแซะธนเศรษฐ์นะเจ้าวันนี้ นี่ครับเขา พยายามจะไปพัวพันแล้วไปแซะจังหวะนี้ก็เป็นฟาวครับ มาเป็นกำแพงสำหรับวีซิกสุมัญญาอยู่ที่บอล สุมัญญาเปิดยังไงเจ้านี้เคลียร์มาได้ยังมีแถวสองนพนนท์ นพนนท์ยังตบไปได้เอาดักได้ครับโบลิงกิ แล้วสุพนัท สุพนัทรอเพื่อนครับให้มาวีซิกวีซิกต้องรอช่องนี้สุพนัทวิ่งไปเลยยังมีกฤษดากาแมนโอ้ทีมชาติทั้งคู่ครับแกดักบอลดีมากครับกฤษดาเนี่ย แล้วจังหวะนี้ก็เป็นบอลของชลบุรีแล้ววีซิกก็เหนื่อยแล้วด้วยครับโอ้โหมีโอกาสโดนเปลี่ยนตัวได้สูงมากเลยนะ นพดล ไหลมาช่องนี้เรามีเลบินซูลากาเอ้าสุมัญญาโอเคเอาบอลคืนมาได้เบิร์นครับ เขาชีส ให้มาวีซิก จับจังหวะนี้โอ้โหโดนตามโอ้โหโดนลุมเสียบอลครับวีซิกวันนี้เล่นไม่ดีเลยครับ เดนิสมูริโลบอลของชลบุรีมูริโลต้องมาช่วยครับ เปิดไปโอเคดักได้เอา จังหวะนี้ต้องเคลียร์ครับเคลียร์ไปเลย โอ้ลงมาต่ำมากครับวีซิกวันนี้ธนาเศรษฐ์ สุมัญญา ติดครับ เป็นบอลของบุรีรัมย์วีซิก วีซิกจูเนียร์ด้านหน้าก็มีสุประชัยครับตัดเข้าในตัดเข้าในครับวีซิกไม่มีใครเข้าครับไม่มีใครเข้าโยกโอ้ไว้ผ่านอภิสิทธิ์ โอ้พลาดแล้วครับวีซิกวันนี้ จังหวะมันช้าไปหมดเลยครับ ธีราทร ยังเป็นบอลของบุรีรัมย์ นาทีเจ็ดสิบยังศูนย์ศูนย์อยู่ครับ บุริงกิตัดมาสุพนัท โอ้โหจ่ายไม่แม่นอีกแล้วครับสุภชัยให้มาที่วีซิกขอลองเลยไหมตัดเข้าในเจ้านี้ขอยิงด้วยขวาติดเดือครับโอ้โหเขามาบล็อกได้เร็วนะดานิโลแล้วเป็นบอลของชลบุรี โอกาสยิงจะจะยังไม่มีเลยครับสำหรับวีซิกจูเนียร์วันนี้ โตกับของชลบุรีอามาดูออตตาล่า สุมัญญาโอ้โหตรงกลางโล่งเลยครับสุมัญญามีพื้นที่ให้ดานิโลจังหวะนี้โดนแซะต้องช่วยครับวีซิกต้องช่วยเกมรับครับธนเศรษฐ์แซะไม่โดนอีกเปิดอู้ดานิโลได้โมงด้วย นาทีเจ็ดสิบหกน่าจะมีการเปลี่ยนหรือเปล่าครับ ก็เปลี่ยนละครับโอ้โหก็ถือว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ WezixJr เล่นไม่ดีครับยอมรับเลยครับว่าเล่นพลาดหลายจังหวะมากครับแล้วจังหวะนี้ได้มงอีกโอ้โหเกือบได้ครับชลบุรี จังหวะนี้เตะมุมมาไฟอีกโบเกียนะมงจังหวะนี้ก็หลุดกรอบออกไป โอเคระหว่างนี้แอดขออนุญาต กรอเวลานะครับโอ้โหแล้วเขาส่งเป็นอายุมาซิก้าลงมาแทนเนาะโอเค โอ้เรียบร้อยครับ โอ้เป็นสุภชัยใจเด็ดยิงประตูขึ้นนำให้กับบุรีรัมย์ยิงนาทีบาปเลยครับ โอ้โหเป็นการทดเวลาบาดเจ็บครับเก้าสิบเอ็ดนาทีแล้วเหลืออีก หนึ่งนาทีเท่านั้นก่อนจบเกมแล้วดูสุภชัยยิงดิ โอ้โห มาได้ลูกผีจับยัดครับบุรีรัมย์ตายยากจริงดูครับจังหวะนี้สุพนัทให้มาสุภชัยจับแล้วยิงเช็ดเสาเข้าไปเลยครับ โอ้จังหวะนี้ไม่ต้องเซฟแล้วครับนักเตะชลบุรีขาอ่อนเลยครับเล่นดีมาทั้งเกมเลยนะสำหรับชลบุรีอ่ะ มาเจอจังหวะนี้จังหวะเดียวครับสุพนัทให้สุภชัยจับแล้วหวดเลยโอ้โหถือว่ายิงสิบเต็มสิบเลยครับลูกนี้ของสุภชัยใจเด็ดโอ้โหตายากแล้วครับ แล้วยังไงจะจบเกมไหมจังหวะนี้เดี๋ยวต้องหยุดเวลาเลยเคลียร์ขึ้นไปจบแล้วครับโอ้เป็นชัยชนะของบุรีรัมย์ ในวันที่วีซิกเล่นไม่ดีก็ยังมีคนอื่นมาแบกครับและเกมวันนี้เป็น สุภชัยใจเด็ดแหละครับที่ยิงประตูนาทีบาปให้กับบุรีรัมย์บุกมาชนะชลบุรีได้แล้วครับ วันนี้ชลบุรีมาดีมากครับโอกาสยิงสามครั้งเข้ากรอบสองแต่ไม่เป็นประตูในขณะที่บุรีรัมย์อ่ะมีโอกาสยิงสองครั้งเข้ากรอบหนึ่งเป็นประตูหนึ่งเลยโอ้โหต้องยกเครดิตให้สุภชัยใจเด็ดเลยครับว่ายิงเฉียบคมมากๆนะ Man of the Match ก็แน่นอนครับเป็นสุภชัยใจเด็ดแหละครับแล้ว วีซิก ดูครับ ดู stat ดูเรตติ้งของ วีซิก สี่จุดห้า คือน้อยน้อยที่สุดในสนามแหละครับไม่มีใครน้อยไปกว่านี้แล้วถือว่าเป็นเกมที่ เล่นได้แย่มากครับต้องมาลุ้นกันนะว่าเกมหน้า อาจารย์อิชิอิจะให้เป็นตัวจริงหรือเปล่าไปลุยต่อครับนี่คือผลการแข่งขันทั้งหมดใน matchday ที่ห้านะไปดูที่ตารางคะแนนกันหน่อยครับซึ่งนี่แหละครับ ก็ถือว่ากว่าจะเก็บชัยมาได้ต้องให้สุภชัยมายิงนาทีบาปเลยมีสิบห้าคะแนนชนะห้านัดรวดเลยครับสำหรับบุรีรัมย์แต่ทีมที่ตามมาคือ ทูแบงคอกยูไนเต็ดนะตามมาสิบสามคะแนนนี่ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันโอเคไอ้ครับเกมต่อไปต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมเก่าของน้อง WezixJr อย่างราชบุรี เอฟ ซี ล่ะครับโอ้โหก็ถือว่า เกมที่แล้วนี่เป็นเกมที่เล่นไม่ดีเลยนะอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยแอดได้เล่นมุมกล้องมุมสูงมุมถ่ายทอดสดอ่ะมันจะทำให้เราเห็นตำแหน่งการยืนของเพื่อนและของตัวเองได้เล่นได้ง่ายอ่ะพูดตรงๆคือเล่นได้ง่ายกว่านี้เยอะ และทำให้แอดชินแบบนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแอดก็ไม่อยากแก้ตัวหรอกครับโอ้โหก็อย่างที่เห็นแล้วครับเกมที่ผ่านมา เล่นไม่ดีเลยครับสำหรับ วี ซิก มามาดูวันนี้กันเดี๋ยวจะใช้เป็นมุมกล้องมุมสูงเนาะ มาดูหลังเกมนะครับชลบุรีเป็นฝ่ายพ่ายแพ้สุภชัยใจเด็ดนักเตะทีม BuriramUnited ยิ้มในขณะให้สัมภาษณ์นี่เป็นเกมที่ดีที่สุดของเราในฤดูกาลชัยชนะนี้มีความหมายมากสำหรับเรา โอ้โหเป็นเกมที่ดีที่สุดมันไม่ใช่นะครับเพราะว่าเป็นเกมที่เล่นแย่ที่สุดอันนี้จะถูกต้องมากกว่านะ <laughs> แต่ก็ถือว่าได้สุภชัยนี่แหละมาช่วยแหละครับ มามาดูข้อความจากผู้ช่วยโค้ชกันนี่แหละครับเขาก็ยังให้เราเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้ายอยู่นะมาเข้าสู่การแข่งขันเลยครับถือว่าอยากแก้ตัวแล้วนะสำหรับ วี ซิก แล้วเจอทีมเก่าด้วยแหละครับวันนี้ราชบุรีมาเยือนเราเดี๋ยวให้เขามาในชุดเยือนของเขาล่ะครับเอาเป็นสีฟ้าละเนาะ มาดูแผนกันหน่อยครับว่าอาจารย์อิชิอิปรับอย่างไรใช้เป็นมาซิก้าปีขวาหน้าต่ำใช้เป็นโบลิงกิแปลกใจเหมือนกันอ๋อเพราะว่าสุภชัยไม่ฟิตครับเขาเลยใช้เป็นโบลิงกิแต่ขณะที่ วี ซิก ก็ไม่ค่อยฟิตนะเขายังให้ความมั่นใจมาที่ วี ซิก เหมือนกันล่ะครับก็ต้องตอบแทนความมั่นใจของอาจารย์อิชิอิให้ได้นะสำหรับ วี ซิก ในวันนี้ มาครับเกมไฮลักซ์รีโวไทยลีกระหว่าง BuriramUnited และราชบุรี เอฟ ซี แล้วครับ Let's go วันนี้กลับมาที่บ้านของเราครับหลังจากบุกไปเยือนชลบุรีมาก็ถือว่าเกือบนะ ยังดีครับมาได้ประตูนาทีบาป วันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนราชบุรี เอฟ ซี ทีมเก่าของน้อง WezixJr นี่แหละมาวันนี้ต้องแก้ตัวให้ได้ครับถือว่าแมตช์ที่แล้วนี่ยอมรับเลยครับว่าฟอร์มแย่ที่สุดตั้งแต่มาอยู่บุรีรัมย์เลยนะก็ต้องมาแก้ตัวให้ได้แล้วครับในเกมวันนี้โอเคอย่างที่รู้กันครับ มาเปลี่ยนมุมกล้องเป็นถ่ายทอดสดเนาะมันจะได้ดูง่ายๆแล้วครับมาดูกันว่าวันนี้จะทำได้ดีขนาดไหน ให้ไปที่กฤษณนนท์ สุปวี สุภวีคอสไปจังหวะนี้จะให้สิทธิโชคจังหวะนี้มงคืนแล้วเอาไม่รู้กันครับนพพลกับเลวินซูลาก้าแล้วเป็นเสียเตะมุมให้กับราชบุรีครับ จังหวะนี้ ไฮเพียววินเปิดเข้ามาซูลาก้ามงทิ้งก็ยังมีแถวสองของราชบุรีจังหวะนี้ดักได้สวยครับแล้ว ให้มาที่วีซิกโตกลับของบุรีรัมย์วีซิกว่าไงรอเพื่อนแล้วครอสมาจะให้ใครวิ่งจังหวะนี้โอ้กำพลออกมาตัดได้ เอาออกมาตัดไม่ดียิงเลย เรียกเอ้าไม่เข้าโอ้กำลังจะพูดว่าเรียบร้อยเลยชนเสาเลยครับโอ้โห ถือว่าจังหวะเมื่อสักครู่นี่ใกล้เคียงมากครับ เกือบได้ประตูขึ้นนำมาชมเกมต่อนี่แหละข้อดีของมุมกล้องเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นตำแหน่งของตัวเองและตำแหน่งของเพื่อนร่วมทีมนะมันจะทำให้เราได้เล่นได้ง่ายแหละครับแต่มันก็ต้องแลกมาด้วยความที่ มันไม่ค่อยที่จะอินสักเท่าไหร่เนาะด้วยความที่เป็นซีรีส์ของ Become A Legend อ่ะมันเป็นนักเตะคนเดียวมันก็ควรที่จะเป็นมุมกล้องนักเตะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆครับเดี๋ยวแอดจะเปิดโหวตเนาะจังหวะนี้โอเคสัสลักดักได้เปิดมาที่วีซิกโอเคจังหวะนี้โต้กลับครับคนเดียวด้านหน้ามีสุพนัทขอมืออยู่จังหวะนี้ดึงรอก่อนให้ไปตรงกลางครับมีไหมโอเคมาซิก้า โอ้ยังแน่นครับ คืนไปซูลาก้านฤบดินทร์ มาซิก้า ฝั่งขวาของบุรีรัมย์ครับ นฤบดินทร์ ให้ไปที่ธีรทร โอ้โหโดนแซะกรรมการเล่นต่อครับธีรทร ให้มาที่นฤบดินทร์ครอสมาแถวสองโอ้โหไม่แม่นแล้วครับจังหวะนี้ หลุดออกข้างครับ ไปที่มาซิก้าครับฝั่งขวา อายุมาซิก้า ธีรทร ดีดมาบุริกิเบิ้ลเอาเบิ้ลกับสุพนัทไม่รู้กันแล้วครับเสียบอลอีกแล้วเป็นบอลของทีมเยือน เกียรติศักดิ์ สุภวี ปาจุนยอง เอ็ดฟิลขึ้นไปที่ปาจุนยองสาดขึ้นหน้าอีกแล้วครับจังหวะนี้เอาถึงด้วยฟอร์เตสดวลกับสัสลักไหประโคนเอาวินฟอร์เตสครอสมาซูลาก้ามงทิ้งไปก่อนครับเอาชัวร์เตะมุมของราชบุรี เตะมุมอีกครั้งครับที่ไฮเพียววิน วีซิกประกบเสาแรกอยู่เปิดเข้ามาที่เสาสองมงเคลียร์มาซิก้า แล้วโตกลับครับบุริกิไหลมาวีซิกได้ครับ ให้ไปที่สุพนัทเอาจังหวะนี้ยังได้อยู่โอเคสุพนัทแทงมาโบลิงกิวีซิกอยู่ด้านในขอได้ไหมช่องนี้แรงล่ะครับโอ้โห ถือว่าถ้าจ่ายได้ถ้าจ่ายดีกว่านี้ก็มีโอกาสได้จบแหละครับแต่เขาไปจ่ายแบบนี้ก็เข้ามือกำพลสาดขึ้นมาก็ไม่มีอะไรครับเป็นบอลของบุรีรัมย์ ซูลากา ฟอสมามาซิก้ามงคืนธีรทรโอ้จังหวะนี้เสียบอลแล้วครับ เสียบอลให้กับราชบุรีนะ เราอย่าลืมนะครับว่าราชบุรีซีซั่นที่แล้วเป็นแชมป์นะครับตอนวีซิกอยู่นี่แชมป์เก่านะครับเราเจอกับแชมป์เก่านะครับ แชมป์กับรองแชมป์มาเจอกันจังหวะนี้เปิดมาสิทธิโชคมงตั้งแถวสองจักรพันธ์ เจอทีมเก่าเหมือนกันจักรพันธ์ คือไปกฤษณานนท์เพียววิน โอ้ท้ายครึ่งแรกเป็นบอลของราชบุรีครับไฮเพียววิน เพียววิน เอาจังหวะนี้ยังได้ครับกฤษณานนท์วีซิกจะไปกระแทกก็ไม่ได้เป็นบอลของราชบุรีฟอร์เตสฟอร์เตสเปิดไปติดโอ้โหติดที่หน้าจังหวะนี้เพียววินยังมาโอ้โอเคครับ จบครึ่งแรกครับโอ้โหศูนย์ศูนย์อยู่เลยนะโอกาสก็ยังน้อยอยู่ครับสำหรับวีซิกเนี่ยและกลายเป็นว่าราชบุรีเขาคึกคักกว่าเราด้วยนะมาครึ่งหลังมาลุ้นกันต่อละครับ มาครับชมเกมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ วีซิกให้ไปที่ธีรทรธีรทรแทงช่วงนี้สวยครับด้านหน้ามีสองคน คืนมาวีซิกให้ไปสุพนัทสุพนัทให้โบลิงกิโบลิงกิยิงด้วยซ้ายโอ้เสาอีกแล้ว วันนี้สองเสาเลยครับ ครึ่งแรกก็ไปเสาหนึ่งแล้วนะครึ่งหลังมาอีกหนึ่งเสาแล้วครับโอ้โหโจนาธานโบลิงกิเสียดายเลย เกมเข้าสู่นาทีที่หกสิบสามแล้วนะครับ วีซิกก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะโอ้โหถือว่า ห่างหายไปนานแล้วครับมันก็ทำให้ต้องปรับตัวกันพักหนึ่งนะ อี พี นี้อาจจะผิดหวังกันหน่อยนะครับ ก็ถือว่า เดี๋ยวก็แก้ตัวกันแล้วเนาะตรงไหนผิดพลาดมา เกมยังไม่จบครับและยังไม่ถูกเปลี่ยนตัวก็ต้องทำให้ดีจังหวะนี้เอาพลาดกันอีกแล้วครับบุรีรัมย์ ถือว่ามีข้อผิดพลาดให้เห็นเยอะเหมือนกันนะใน อี พี เนี่ย แล้วยังไงก็เรียบร้อยแหละครับ โดนเปลี่ยนตัวเป็นแฟรงค์คาสตาเยดาลงมาแทนแล้วครับสำหรับบุรีรัมย์ โอ้โหยอมรับครับว่า อี พี นี้ ฟอร์มตกเลยครับชัดเจนมากครับฟอร์มตกชัดเจนมากไม่เป็นไรเนาะก็มาลุ้นเพื่อนๆแล้วกันว่า หวังให้ทำประตูได้เหมือนกับเกมที่เจอกับชลบุรีครับแอดขออนุญาตกอเวลานะ จบเกมครับ โอ้โห อี พี นี้ ไอการที่นัดแรกอ่ะเราชนะชลบุรีมา แอดถือว่าเกมนั้นเราก็เล่นไม่ดีนะครับ แต่เรามาโชคดีที่สุภชัยเขามายิงให้ได้ แต่เกมนี้ครับ เล่นไม่ดีจริงๆครับ โอ้โห โอกาสอ่ะมันมีครับ เนี่ยยิงชนเสามาถึงสองรอบนะ แต่มันไม่เป็นประตูให้กับบุรีรัมย์เหรอครับ โอ้โห ก็ถือว่า เป็นเกมเป็น อี พี ที่ไม่ดีสำหรับน้องวีซิกและบุรีรัมย์เลยนะครับ แต่ก็ยังไม่แพ้แล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยมาแก้ไขจุดต่างๆ ที่ผิดพลาดแล้วกันเนาะสำหรับ อี พี หน้า Man of the Match วันนี้โอ้โหเขาให้ไปที่กองหลังเลยครับเลบินซูลาก้าแต่สำหรับเรตติ้งของน้องวีซิกนี่ก็ดีกว่าเกมที่แล้วขึ้นมาหน่อยครับ เป็น หกจุดศูนย์ แล้วเนาะไปลุยต่อครับ ถือว่าสะดุดแล้วนะสำหรับบุรีรัมย์นี่คือผลการแข่งขันของคู่อื่นแล้วครับ ไปดูที่ตารางคะแนนซึ่งโอ้โห ทีมที่ไล่ขึ้นมาก็เชียงรายยูไนเต็ดครับเขาชนะสี่เสมอสองขณะที่บุรีรัมย์ยังยึดจ่าฝูงได้อย่างเหนียวแน่นชนะห้าเสมอหนึ่งแล้วครับ โอเคครับเกมถัดไปครับเป็นเกม เอ เอฟ ซี Champions League กับออดูเฮานะในรอบแบ่งกลุ่มแล้วได้เล่นในบ้านของเราแล้วครับ BuriramUnited หยุดสถิติการชนะรวดไว้ที่เก้านัดแล้วครับโอ้โหก็ถือว่าก็มาสะดุดเสมอกับราชบุรีจนได้นะ อี พี นี้ต้องยอมรับจริงๆว่าเล่นไม่ดีจริงๆหรอครับสำหรับบุรีรัมย์เนี่ยรวมถึงน้อง WezixJr ด้วยครับและบูริงกีก็ออกมาพูดว่าสถานการณ์ของเราอ่ะยังไม่เร็วเราจำเป็นต้องมาแก้ไขบางสิ่งบางอย่างและเราพร้อมที่จะไปต่ออีกครั้งแหละครับก็ถือว่ามาให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมกันแล้วเนาะโอเคครับสำหรับ อี พี นี้โอ้โหถือว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดหรืออาจจะไม่ได้เป็นหนังหวังน้องวีซิกอาจจะยิงไม่ได้แอสซิสต์ไม่ได้ใน อี พี นี้แต่เราก็ถือว่าเก็บข้อผิดพลาดมาเป็นบทเรียนใน อี พี ต่อไปแล้วครับสำหรับ อี พี นี้แอดก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเนาะก่อนจากเหมือนเดิมครับไม่ขออะไรมากเลยครับขอให้เพื่อนๆกดไลค์ให้กับคลิปนี้เนาะเพราะว่าการไลค์มันก็จำเป็นมากๆแหละครับมันก็มีผลต่อระบบอัลกอริทึมของ YouTube ครับเวลามีคนดูเยอะมันก็เป็นกำลังใจให้กับแอดทำคอนเทนต์ต่อไปเวลาคนดูน้อยๆเนี่ยแอดก็ไม่อยากจะทำต่อแต่ไม่เป็นไรถือว่าเราทำด้วยความรักจริงๆหรอครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ให้ช่อง RUOZIL ด้วยนะสำหรับ อี พี นี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละครับเดี๋ยวเจอกันออดูเฮาสวัสดีครับ
And on and on we'll go.